เข้าหน้าร้อนแบบนี้เข้าครัวกับ ยู เอฟ เอ็ม จะชวนทุกคนมาทำเมนูชีสพายฮันนี่เลมอน ถ้าพร้อมแล้วไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันได้เลย แป้งที่เชฟเอ็มเลือกใช้ในครั้งนี้คือแป้งสาลีอเนกประสงค์ ยู เอฟ เอ็ม ตาว่าวเป็นแป้งอเนกประสงค์ใช้ทำได้ทั้งขนมและอาหาร เหมาะสำหรับนำมาทำเมนูขนมอบทุกชนิด เริ่มแรกตีเนยน้ำตาลไอซิ่ง เกลือให้เข้ากัน ใส่ไข่ไก่แล้วตีให้เข้ากัน จากนั้นใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ ยู เอฟ เอ็ม ตาว่าวตีต่อจนส่วนผสมเป็นเนื้อเดียวกัน นำเข้าพักในตู้เย็นให้เซ็ตตัว นำโดที่ได้มารีดและกรุลงพิมพ์ อบที่ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศาประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที เมื่ออบเสร็จพักให้คลายร้อน ขั้นตอนการทำเจลลี่น้ำผึ้ง นำเจลาตินแช่น้ำเย็นให้นิ่มพักไว้ ใส่น้ำเปล่าและน้ำผึ้งตั้งไฟให้เดือด แล้วใส่เจลาตินที่เตรียมไว้ลงไป คนผสมให้เข้ากัน เทลงพิมพ์แล้วนำเข้าตู้แช่แข็ง ขั้นตอนการทำครีมชีสฮันนี่เลมอน นำเจลาตินที่เตรียมไว้แช่ในน้ำเย็นให้นิ่ม ตีครีมชีสและน้ำตาลให้เป็นเนื้อเดียวกัน ค่อยๆใส่ครีม เลมอน และน้ำผึ้ง ผสมให้เข้ากัน แล้วตามด้วยเจลาตินที่ตุ๋นละลาย ตีผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดี ขั้นตอนการทำไวท์ช็อกโกแลต นำไวท์ช็อกโกแลตลงตุ๋นให้ละลาย แล้วเทลงบนแผ่นบับเบิลที่เตรียมไว้ เกลี่ยให้ทั่วทั้งแผ่น พักไว้ให้ไวท์ช็อกโกแลตเซ็ตตัว ขั้นตอนการประกอบเค้ก แบ่งปาดครีมชีสฮันนี่เลมอนออกเป็นสองครั้ง ปาดครีมให้เรียบแล้วใส่เจลลี่น้ำผึ้งเลมอนลงไป แล้วปาดทับด้วยครีมชีสที่เหลือให้เรียบ นำเข้าตู้เย็นให้เซ็ตตัว ตกแต่งด้วยไวท์ช็อกโกแลต เลมอน รวงผึ้ง และราดด้วยน้ำผึ้งตามชอบ เมนูชีสพายฮันนี่เลมอนพร้อมเสิร์ฟ อร่อยทำง่ายคลายร้อน